นักเรียนทั้งหมดพนมมือ ปาเจ ราจาริยา โห เต ภูน ลาลา นุสาสกา ข้า ขอประนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณมานั้น ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา มีวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ กะเรเตเต ทิโนวาเท นามา มิหัง นักเรียนทั้งหมดเอามือลง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เป็นสถานที่ หรือเป็นสถาบันที่สร้างคนดีและ
นักเรียนทั้งหมดลุก
ของ
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย
เราคนไทย
ใจกตัญญู
ใจกตัญญู
รู้คุณชาติ
รู้คุณชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
เรานักเรียน
เรานักเรียน
จะต้องประพฤติตน
จะต้องประพฤติตน
ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน
ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน
เรานักเรียน
เรานักเรียน
จะต้องไม่ประพฤติตน
จะต้องไม่ประพฤติตน
ให้เป็นที่เดือดร้อน
ให้เป็นที่เดือดร้อน
ต่อตนเองและผู้อื่น
ต่อตนเองและ ผู้อื่น
นักเรียนทั้งหมดนั่ง
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมผู้นี้ให้ร่มเย็น ผู้มีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใคร เปรียบเปรยผู้ไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลบุญคุณค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้องใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอยากรู้ คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุ ค้ำชูให้ผู้มีสุขชั่วนิรันดร ให้ผู้มีสุขชั่วนิรันดร นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ